สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขตสองเป็นองค์กรชั้นนำคุณธรรมเป็นเลิศบนพื้นฐานความเป็นบุรีรัมย์สู่สากล มีพันธกิจในการดำเนินงานบริหารจัดการศึกษาให้ประชากรวัยเรียนมีโรงเรียนในสังกัดจำนวน สองร้อยยี่สิบเก้า โรง ครูและผู้บริหารจำนวน สองพันหกร้อยสี่สิบสี่ คน นักเรียนจำนวน สามหมื่นเก้าพันหกร้อยยี่สิบเก้า คน ให้ได้รับการศึกษาขั้นพื้นฐานอย่างทั่วถึงมีคุณภาพและมีคุณลักษณะคนดีศรีบุรีรัมย์ พัฒนาระบบบริหารจัดการอย่างมีธรรมาภิบาลเป็นกลไกขับเคลื่อนสู่มาตรฐานสากล อาศัยหลักการทำงานบริหารโปร่งใสเต็มใจบริการทำงานเป็นระบบ โดยมีแนวทางการพัฒนาการศึกษาดังนี้ หนึ่ง พัฒนาคุณภาพและยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาให้เป็นพื้นที่คุณภาพ Quality Land สอง การเสริมสร้างและรักษาคุณภาพวัฒนธรรมองค์กรที่ดี สาม การมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษาและร่วมรับผิดชอบผลการจัดการศึกษาโดยการบริหารแบบ ซี บี เอ็ม สี่ การสร้างและพัฒนาระบบข้อมูลสารสนเทศเทคโนโลยีและสื่อนวัตกรรมเพื่อการบริหารจัดการศึกษา ห้า การนำหลักของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเป็นรากฐานการดำเนินชีวิตมีคุณธรรมจริยธรรม เชื่อมโยงผสมผสานให้ผู้เรียนมีทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด และอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข ภายใต้การบริหารงานโดย ดอกเตอร์ณัฐนนท์วิทยาประโคนผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขตสองและรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาทั้งสามท่านประกอบด้วยนายสมศักดิ์สุขสำโรง นายวิสิตสายจันหอมและนายบรรพตสรุนรำ ภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า มีโรงเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขตสองอาสาตัวเป็นสถานที่พักคอยสำหรับผู้กักตัวที่เดินทางมาจากพื้นที่สีแดงเข้ม จำนวน สิบเอ็ด แห่ง โรงเรียนวัดสำโรงเป็นสถานที่พักคอยจำนวนหนึ่งเตียง โรงเรียนเข้าศึกษาเป็นสถานที่พักคอยจำนวนสี่เตียง โรงเรียนบ้านสวายสอเป็นสถานที่พักคอยจำนวนเจ็ดเตียง โรงเรียนบ้านละหอกตะแบงเป็นสถานที่พักคอยจำนวนสิบเตียง โรงเรียนนิคมพัฒนาสายโทสิบเอ็ดเป็นสถานที่พักคอยจำนวนสิบสองเตียง โรงเรียนบ้านพาชีเป็นสถานที่กักตัวจำนวนสิบสองเตียง โรงเรียนวัดบ้านแสลงคงเป็นสถานที่พักคอยจำนวนสิบสองเตียง โรงเรียนบ้านเมืองไผ่เป็นสถานที่กักตัวจำนวนสิบห้าเตียง โรงเรียนบ้านโคกขมิ้นเป็นสถานที่พักคอยจำนวน ยี่สิบ เตียง โรงเรียนบ้านหนองม่วงราชอุทิศเป็นสถานที่พักคอยจำนวน สามสิบ เตียง โรงเรียนพุทธบารมีเป็นสถานที่พักคอยจำนวน สามสิบ เตียง กุญแจดอกสำคัญที่ทำให้สภาพการดีขึ้น คือการร่วมมือกันอย่างจริงจัง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาบุรีรัมย์เขตสอง และโรงเรียนในสังกัด พร้อมร่วมมือกับทุกภาคส่วนในการหยุดยั้งการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า เพื่อให้การดำเนินชีวิตก้าวต่อไปอย่างมีคุณภาพ